สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมากับรายการแชมป์อยากอวดอีกครั้งครับ เนื่องด้วยช่วงนี้สถานการณ์โควิดบ้านเราค่อนข้างที่จะน่ากลัว เราก็เลยสั่งเดอะพิซซ่ามากินที่บ้าน นี่เลย อันนี้ก็เป็น นี่ อันนี้อะไร
นี่คือนิวยอร์กพิซซ่ามันคือไซส์สิบห้านิ้ว
อ่านี่สั่งกลับบ้านจะได้ประมาณสิบห้านิ้ว
อ่าดู ห้านิ้วนี่
ยังมีอยู่โปรนี้ยังมีอยู่ เผื่อใครอยากไปกินพิซซ่า นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของใหม่เขา อ่า อันนี้คือ สี่ dip ใช่ไหม
Dipper ใช่ไหม
อ่า dipper ใช่
The Dipper อ่า
จะมีแบบซอสสี่อันเลยอันนี้ อันนี้เขาว่าเป็นอันนี้อันนี้ซอสมะเขือเทศ อันนี้ซอสพริก ส่วนอันนี้เป็น
sour cream
ซอสเหลืองๆนี่น่าจะเป็นอะไร
เท้าสั้น
เท้าเออใช่เหรอเท้าสั้นหรือชีส
ใช่น่าจะ ไม่ไม่น่าใช่เท้ายาว
เอ
ว่าเท้าสั้นนี่แหละ
้ยเท้าสั้นนะ
เออ
เดี๋ยวดมกลิ่นก็รู้ ไม่ได้กินเป็นปะวะ
กูว่าใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นยังไม่เป็นไม่เป็น อันนี้ชีสชีส ชีสหรือเท้าสั้นเนี่ยแหละเดี๋ยวลองกินก็รู้
อืมอันนี้
อ่ะเราก็มาเริ่มที่
หน้าอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ไอ้นิวยอร์กเนี่ยคือหน้า
อันนี้หน้าต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง อ่า
อ่าเราสั่งต้มยำกุ้งมาแล้วก็
แล้วก็ตัว dipper คืออะไรอ่ะ
dipper dipper มันก็จะมีสี่หน้า อันนี้จะเป็นสี่หน้าเลย
หรอ
อันนี้ใช่ อันนี้จะเป็นแบบ
ซีฟู้ดค็อกเทลหรอ
ซีฟู้ด อันนี้ซีฟู้ด อันนี้ Hawaiian แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเป็นไก่ อันนี้น่าจะเป็นมีข้าวโพดด้วย น่าจะเป็น chicken corn น่าประมาณนี้
อันนี้เดา
ความรู้ครับ ความรู้ ความรู้รอบตัวครับอันนี้
หน้าหน้ามึงดูไม่ฉลาดขนาดนั้น
อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า อ่า อันนี้เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อย เนี่ยเขามีวิธีวิธีถือพิซซ่าที่ถูกต้องมีไหม ไหนที่ร่ำเรียนมา ให้ไม่ให้ว่า
โอ้โตจากอิตาลีเออ
ให้อ่าดูดู
แล้วมาเขาจับอย่างนี้ป่ะ
มันจะอย่างนี้ฮะมาหน้ามันจะไม่หก
แล้ว หน้ามันก็ห้อยอยู่ดี
อ่า แต่มันไม่หกไง อ่า
อ่า
นี่ส่วนเรา จะแบบ Thailand style
อืม
เอ้ยน่ากินน่ากิน
ก็ความเจ๋งนี่จริงๆว่าอย่างนี้ว่าจะเหมาะมากกว่า
<laughs>
ใช่ป่ะแล้วก็ยัดเข้าไป
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมไป
เป็นมันมันคือพิซซ่าแป้งบางอะแหละแต่แค่เป็นไซส์ใหญ่
อ่า มันก็ไม่บางนะ มันก็หนานะ
หมดหมดแล้วหน้ากูหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมรสชาติต่างจากปกติไหม
ต่างนะ ต่างที่ตัวแป้ง
อืม
อ่าปกติที่ตัวแป้ง
อืม
อืม เป็นไง
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย อร่อย
คือมันมันมันก็เป็น
มันหนึบหนึบมันจะอยู่ระหว่างกลาง
อืม
ระหว่างกลางอันนี้
ระหว่างหนานุ่มกับบางกรอบ
ใช่ใช่อยู่ระหว่างนั้นเลยอืม
ใช่ไหม อ่ะ อืม
อืมขอบเขาก็อร่อยนะ
แล้วก็โปรโมชั่นเนี้ยเดี๋ยวแชมป์แจ้งก่อนว่ามันจะมีถึงยี่สิบแปดกุมภา
อืมยี่สิบแปดกุมภา
อ่า สองห้าหกสี่นะ อย่าหลงปี
ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่อร่อยลองสั่งมากินดู
ใช่ใช่มันตกถาดละเท่าไหร่อันนี้
ช่วงนี้ อันนี้สามเอ้ยสี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยกว่ากว่าเดี๋ยวบอกราคาอีกทีสี่ร้อยนิดๆอ่า
เยอะกว่า อืมดูตรงนี้แล้วกันนะว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
อ่า อืมอ๋อ
ตัว Dipper มันจะมีสองราคามีสามสองเก้ากับสามเจ็ดเก้า
อืม
สามสองเก้าก็จะเป็นอีกอีกหน้าหนึ่ง
จะเป็นพวกหมูหมูไก่ไก่ไส้กรอกประมาณนี้
อ่าแต่ถ้า
ส่วน
สามเจ็ดเก้าก็จะเป็นซีฟู้ด
อ่าใช่กินเพลินๆนะแบบว่าใครไม่รู้จะออกไปไหนออกไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยก็แบบสั่งมากินที่บ้านเพราะช่วงนี้ร้านอาหารปิดไว
อ่า
แล้วก็
ใช่
ออกไปไหนก็อันตรายด้วยอืม
เราก็ห่วง แฟนๆว่าจะติดโควิดกัน
อืม
มามานั่งกินกันที่บ้านดีกว่าอ่าแล้วก็มาต่อที่ The Dipper
อ่าต่อที่
เออไอไอเนี้ยไอเนี้ยคืออะไร
อันนี้ เขาบอกว่า เป็นที่ที่แบบว่าการปิดฝามาแล้วแบบว่าไอ้เนี่ยมันจะโดนหน้าไงฝามันจะโดนหน้าไง
โดนหน้าหน้าคนเปิด
มันจะหน้า หน้าหน้าพิซซ่า
อ๋อนะ
เนี่ย ฉลาดน้อยเนี่ยเก่งนักเรื่องเนี้ย นี่แล้วก็
นี่กูว่ากูโง่ได้น้องนะเนี่ย
เฮ้ย บ้านะไม่หรอกอ่ะนี่เรามาลองกันดีกว่าอันนี้เป็น
เออ
Dipper
เปอร์เนี่ยคือหน้าหนึ่งจะมีถ้าถ้าถ้าคิดแบบเป็นตัดแบ่งแล้วประมาณคนละตกหน้าละสี่ชิ้น
อ่าใช่สี่ชิ้น
อืม
อันนี้นะซอสเมื่อกี้ซอสอันเนี้ยไม่รู้ซอสอะไรไม่รู้อะ แต่ถ้าใครชอบกินเผ็ดเนี่ย อันนี้เลยมันตัดเลี่ยนได้ดีมากแบบโหเผ็ดแบบอืมไม่ใช่ไม่ใช่เผ็ดปกติอะเผ็ดแบบเผ็ดขึ้นมาเลยอะอืม
อืม จะพิเศษ
เผ็ดพิเศษยังไงเผ็ดพิเศษ
เพิ่มห้าบาท
เพิ่มครับ นี่ดีกว่าเราแบบหวานหวาน
ก็คือจริงๆอะ The Dipper อะเหมาะกับประมาณสี่คนคนละสี่ชิ้นก็โอเคอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมสามร้อยเจ็ดสิบเก้าหารกันสี่คนตกคนเท่าไหร่วะเก้าสิบบาทเก้าสิบสองบาทประมาณเก้าสิบสามประมาณนี้ประมาณเก้าสิบกว่าบาทต่อคนก็โอเค
อ่า อืม ใช่
ก็ถือว่าได้หนึ่งมื้อ
ถือว่า อืม
อืมแล้วอยากมันมันมันคะได้หลายหน้าไง
ใช่หนึ่งมื้อกรุบกรุบอืม
อ่า แต่มันเลือกหน้าไม่ได้เนอะ The Dipper ใช่ไหมเขาจะเป็นหน้า fix มาเลย
ก็เป็นแบ่งเป็นสามสองเก้ากับสามเจ็ดเก้าอืม
อืมนั่นก็คือก็คือมีให้เลือกแค่นั้นคือเลือกในในโซนหมูไก่ไส้กรอกก็คือสามสองเก้าแต่ถ้าจะเอาเป็นซีฟู้ดก็คือสามเจ็ดเก้าแต่หน้าข้างในที่มาแบบมาลง
อ่าใช่ อืม
detail แยกอีกทีหนึ่งอะไม่ได้
อ่าใช่เป็นอย่างนั้น
ใช่ไหม อ่า
เรายังไม่ลองอันนี้ซอสสุดท้าย อันนี้คือ น่าจะเป็น sour cream แหละ จิ้ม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 
อืม ดีไหม sour cream
เคยกินพวกสเต็กปลากรอบไหม นี่ปลาชุบแป้งทอดอ่ะอืมอันนี้แหละ
อ๋อที่เขากินกับซอสมะเขือเทศอะนะ
อืม ไม่ใช่เลย
อ๋อ
นี่เลยซอสที่เขาเขาราด ราดในราด
สลัด
อืมไม่ใช่อืม ราดในปลาแล้วก็
อ๋อปลาปลาอ๋อ
ปลาแล้วก็นี่บีบเลมอนวับนี่คล้ายๆกันนี่แต่เอามาจิ้มในพิซซ่าก็โอเคถือว่า
อืม อร่อย
อร่อย
อืมก็เออเผื่อใครสนใจก็ลองโทรสั่งดูเนาะสิบเอ็ด สิบสอง
อืมหอม
ไหนเป็นเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเราก็จริงๆเราก็อยากไปหลายที่อะนะแต่มันก็
อืม
ด้วยความปลอดภัยเนาะเดี๋ยวเราจะไม่มีคลิปต่อไปอีก <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนกักตัวซะก่อนก็เลยเอาเป็นคลิปสั้นๆที่แบบเออสั่งมากินบ้านได้ง่ายๆแล้วก็เป็นอะไรที่เราน่าจะคุ้นเคยกัน
อ้าว อืม นี่นี่นี่ สุดท้ายเนี่ย การที่จะแบบว่า รู้รสชาติที่ดีเนี่ย เราต้องจิ้มทุกอัน แล้วลองเอ้ยจะลองคนเดียวไม่ได้จริง อืมต้องลองด้วยกัน เอ้ยจริงๆมันอร่อยมาก
นะ
ปกติเขามีสี่ดิฟและสี่คำใช่ไหม
เออ
แต่เนี่ยมันต้องมีหนึ่งสองสามสี่ปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็
ไม่พี่พี่เชื่อพี่เชื่อ
เอ้ย
คนเชื่อคนง่าย
เดี๋ยวกินให้ดูก่อนเดี๋ยวกินให้ดูก่อน
เออเออกิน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 
นี่จิ้มจิ้มแบบจิ้มเลยนะจิ้ม จิ้มหนึ่งจิ้มสอง จิ้มสาม จิ้มสี่ อ่า
วันนี้เจอผลโรงพยาบาล
นี่ สี่ซอสเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อือหือแค่กลิ่นก็
พี่ลมแล้ว
อืม อืม
อร่อย
อร่อยอร่อย เฮ้ย
แววตามึงว่างเปล่ามากเลย
เฮ้ย เดี๋ยวจิ้มให้ อืมนี่นี่
จบจบคลิปวันนี้อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาน้องไปเยี่ยมไปเที่ยวโรงพยาบาลกัน
ใช่ <laughs>
<laughs> ดูดูแล้วมันน่าจะพิเรนแล้ว
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงไปลองใครไปลองไปลองได้นะแบบว่า
อ่าใครใครใครลองแล้วก็มาลองเม้นต์กันดูว่ามันอร่อยอย่างที่คุณว่าป่ะ
อืมจริงจริงลองดูได้นี่ก็แบบว่า เราทำอะไรก็ได้ไงอยู่ในบ้านเราเออใช่ไหม
เออนะ โอเคแค่นี้แหละวันนี้ไปไปแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบาย
โอเค บาย